ชาวลัคนาราศีกุมหยุดฟังสักนิดค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ มีผลตั้งแต่วันแรกที่เจอคลิปแล้วก็มีผลไปสามเดือน คลิปนี้นะคะจะพูดถึงในเรื่องของเงินงานแล้วก็ความรักค่ะ ความรักในทุกความสัมพันธ์เลย ไพ่สามใบแรกนะคะ จะดูบรรยากาศดูความรู้สึกนะคะ ดูความเป็นความรู้สึกอารมณ์ของคุณของชาวกุมค่ะสำหรับชาวกุมนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณมุ่งมั่นตั้งใจอยากทำงานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นงานที่มันจริงจังสักทีหนึ่งบางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ หรือว่าทำงานที่ไม่ค่อยเป็นเวลาสักเท่าไหร่นะคะ แต่มาณตอนนี้คุณเริ่มมีความคิดว่าอยากจะทำงานประจำที่มันเป็นรูทีนอะ หรือบางทีคุณอาจจะปรับวงจรชีวิตของคุณนะคะ ให้มันเป็นรูทีนมากขึ้น บางทีคุณอาจจะทำงานอิสระของตัวเองแต่อยากที่จะทำให้มันเป็นเวลามากขึ้น หมายความว่ามีระเบียบวินัยจัดการระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากขึ้นก็ได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของงานแฮนด์เมดทุกอย่างเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะอยากทำชิ้นเนี้ยขึ้นมาหรือว่าอาจจะเป็นช่องทางหารายได้เสริมของคุณก็ได้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกับการงานค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะเอาจริงๆก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องการเงินหรือว่าปัญหาการเงินติดขัดมาพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ค่ะมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรให้มันเป็นแบบเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ มันอาจจะมาจากในเรื่องของการเงินที่ก่อนหน้านี้มีปัญหา เละเทะอยู่ก็ได้และณตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าโอเค คุณจะเริ่มต้นใหม่ และแน่นอนค่ะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ในเรื่องของการเงินจริงๆนะรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะคะ บางทีคุณอาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาดูในเรื่องของการงานกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับในเรื่องของการงาน จริงๆแล้วลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะคะ คือมันเหมือนกับว่าตั้งแต่จุดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบอะค่ะ ถ้าสามารถทำเองได้ก็จะทำเองพอรู้สึกว่ามันเป็นอิสระ รู้สึกว่ามันสามารถจัดการควบคุมอะไรได้เยอะกว่าการทำร่วมกับคนอื่น ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะออกไปพบกับลูกค้าค่ะ หรือว่าจะมีลูกค้าบางคนนะคะ เดินทางเข้ามาหาคุณ ซึ่งเป็นลูกค้าจากแดนไกลด้วยนะ และเขามีงานใหญ่ที่จะมอบให้กับคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วค่ะ ว่าคุณจะเตรียมพร้อมได้มากแค่ไหนในการรับงานนี้ ดังนั้นสู้ๆนะคะ คือจริงๆอะค่ะ คือในเรื่องของงานนะ คุณมีความคาดหวังสูงมาก ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ราบรื่นเนาะ ทีนี้เรามาเริ่มในเรื่องของความรักค่ะ เริ่มต้นจากคนโสด จริงๆแล้วนะคะ คนโสดสามารถดูได้ทั้งคนโสดสนิท แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูควบคู่กันไปได้เลย เพราะว่าบางคนเนี่ย มันไม่ได้สนิทซะขนาดนั้น มันไม่ได้โสดสนิทซะขนาดนั้นนะคะ โอเค เริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยจริงๆคุณมีคนในใจ มีคนที่คุณแอบชอบอยู่ มีคนที่คุณสนใจอยู่ และดูเหมือนกับว่าความชอบของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายคือถ้าเกิดให้พูดตรงคุณอาจจะไม่ได้มีสเปคตายตัว คุณอาจจะได้หมดเลยไทยจีนฝรั่งแขก ถ้ารู้สึกว่าคนคนนั้นมันสามารถเข้ากับคุณได้ หรือว่ามีทัศนคติคล้ายกันหรืออะไรบางอย่างที่ เข้ากับคุณได้ ช่วงนี้บรรยากาศคนโสดนะคะ จะเป็น feel ของการแอบชอบมากกว่า แล้วนัทก็คิดว่าไม่ได้ชอบ แค่คนเดียว อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน ที่อยู่ในใจของคุณนะคะ บางทีอ่ะคุณอาจจะวู่วามก็ได้นะคะ เป็นเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะเดินเข้าไปบอกเขาว่าเฮ้ยฉันแอบชอบเขานะ หรือว่าอยากจะทำอะไรบางอย่าง หรือ บางคนเนี่ยสารภาพรักไปแล้ว หรือว่าบอกความรู้สึกบอกความในใจไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้คุณจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขึ้นกับคนที่คุณแอบชอบ เพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีหรือว่าลัคนากุมเนี่ยคุณเป็นคนที่วูบวาบได้ตลอดเวลา สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คือบางครั้งเนี่ยก็กลัวบางครั้งก็กล้าที่จะพูดหรือว่าที่จะแสดงความรู้สึกบางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยบอกบอกไปให้มันจบจบไป งั้นเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ ถ้าบอกไปแล้วจะเป็นยังไงอ่ะขึ้นอยู่กับความประพฤติที่ผ่านมาของคุณเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะทำตัวดีหรือว่ามีการเก็บคะแนนมาดีอะค่ะ คุณสามารถพูดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยทำอะไรเลยแค่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอย่างเดียวอะค่ะ อาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณ ยังไม่ใช่เวลาของการสารภาพรัก เรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคุณน่ะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบของรักสามเศร้าหรือว่าเราสามคน อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน เพราะว่าแนวโน้มแนวโน้มของคุณจะเป็นในลักษณะนี้ หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน และตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขาอ่ะมันเริ่มน้อยลง คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกล อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษา หรือว่าคนที่อยู่ไกลบ้านคุณ ต่อมาค่ะ เรามาดูคนที่มีคู่แล้วกันบ้าง อืม อ๋อ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ มันยังดีตรงที่ว่าได้ไพ่เดอะซัน ได้ไพ่แบบความมีพลังแบบทุกอย่างมันดีอ่ะ มันบวกแต่สองสองใบเนี้ย นัทรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะลดอัตราความเป็นตัวตนของคุณ หรือบางทีอ่ะ กรณีนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคู่คู่ของคุณก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลดไอ้ความเป็นแบบความเจ้ากี้เจ้าการ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือว่าลดความเป็นความชอบสั่งการชอบบงการอย่างเงี้ยลงไปอะค่ะ แล้วบรรยากาศมันจะดีมากกว่านี้อีกเป็นแบบสิบเท่าเลย คุณกับเขาอะเข้ากันไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามันมีความต่างเยอะมากนะคะ หยินหยางแต่มันสามารถอยู่ด้วยกันได้ บางทีความคิดทัศนคติหรือการกระทำหรือความชอบหรืออะไรอย่างบางอย่างไม่เหมือนกันเลยแบบอ่ะยกตัวอย่างเช่น คุณชอบกินข้าวต้ม เขาชอบกินอาหารของแซ่บอะไรอย่างเงี้ย คนนึงชอบกินจืด คนนึงชอบกินแซ่บอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็สามารถกินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกันได้เนี่ยจะเป็น feel นี้นะคะ ให้ลดความอัตราความเป็นตัวตนลงไป ลดความขี้หึงขี้หวงลงไปแล้วมันจะดี โอเคค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้นัดด้วยค่ะ ช่วงนี้ TikTok มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะว่าคุณเจอคลิปเนี้ยวันที่เท่าไหร่นะคะ